ตากลมแมวกลึงคิดถึงแต่ตา วันวาน อ่า ลืมกด นั่นนะ อ่ะห้านาทีสุดท้ายอย่างนะแม่ ต่อเพื่อนฝากเก็บหกสิบบาท สวัสดีครับหลานชายคนเล็กครับเพลงผู้ป่วยที่จำเราไม่ได้หัดแล้วนะอยากบอกรักเธอโชคดีที่รักแล้วก็หล่น ขอบคุณครับ อยากบอกรักเธอมาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยวอยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว ต่อเลยโชคดีที่รักลาจงลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนพี่ทนไม่ต้องไม่ต้องตบได้หนูร้องคล่อมจังหวะอยู่ตอนนี้ เร่ง ถึงไหนละ ลาจงลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนพี่ทนมนมองครองเศร้ารักเราต้องขาดกัน ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านเหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมองไอ้หนุ่มวังทองลงมองสาวเมืองพิจิตร ด่วนบขสติดเครื่องชะลอจากจากอุบล เลี้ยวหลังยังเห็นหน้ามนคนสวยแฟนพี่โบกมือไว้ไว้ โหยหวนขบวนขันหมากมาแล้ว น้ำตาไหลใจแป้ว เสียดายน้องแก้วโบกด้วย ขอบคุณครับแม่ ขีดเส้นใต้คนสุดท้ายด้วย เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ อ ย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับแม่ หวังรักของของใครเราให้หาพ่อด้วย ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ร้องไห้หาพ่อเพลงสุดท้าย ร้องไห้หาพ่อเอาครับแม่ ร้องไห้หาพ่อหาแม่ด้วย เพลงสุดท้ายนะ สุดท้ายแล้วนะ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้า ให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน ขอบคุณครับ ครับแม่ อยากแค่อยากให้รู้ว่ารัก เพลงภาษายาวี สุดท้ายนะ ฮะ สุดท้ายแต่ท้ายไม่ท้ายสุดสักที ให้มา นุยตาอูกะตอกิตอกะเซกามู แค่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้รักเธอ กุญแจหัวใจ ปิดตายเสมอ ยามห่างไกลเธอ ไม่เคยจะเพ้อมองใคร ขอบคุณครับ วันนี้ก็ถ่ายรูปด้วยครับ เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆขึ้นมาถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่ง เอาเร็วๆขึ้นมาถ่ายรูป เอาแม่ รับน้องพร โอ้โอ้เนอโอ้น้องพร ทีมปั่นทางบ้าน ห้าแสนแล้วกับเพลง ความรักคือความเชื่อใจ อ่า ให้แรงใจทีมปั่นวิว แล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ปั่นวิวเป็นแรงใจให้ทุกทุกคนทุกๆท่านอย่างมากๆเลยนะครับ นะ เดี๋ยวจะพยายาม วันนี้ทาขอบตามาแล้ว อืม ทาคอนซีลเลอร์เอาก่อนแล้วแม่นะ ขอบคุณครับ เบิกครีมทาได้ครับแม่ รูปกลุ่มหน่อยแม่ มามามา ขอบคุณครับแม่มองไม่เห็นไฟส่องตา มา เวลาได้ตังค์ไปใช้สอยอย่างประหยัดนะ ใช้สอยอย่างประหยัด โอเคไหมแม่โอเคครับแม่อันนี้อีกอีกกลุ่มหนึ่งในน้องทิวน้องทิวครับผมอ่าทีนี้โอเคมาแม่มาโอเคโอเคครับแม่ขอบคุณครับแม่มาถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมตรงนี้ตรงนี้เลยหันหน้าออกรูปรวมแป๊บนึงนะแม่นะ
อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะจบแค่นี้นะคะ
ครับผม
เพราะว่าน้องเดี๋ยวมีงานต่อนะคะ
ครับ ครับ โอเค วันนี้นะครับน้องไรอันนะครับก็มอบความสุขให้แก่บรรดาแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับ ที่มา เจ เจ Mall แห่งนี้นะครับ
แหมสาวน้อยเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเป็นแถวๆโดยเฉพาะที่ติดขอบโต๊ะเราเนี่ย
โอ้โห นี่
<laughs> แทบจะนั่งไม่ได้ละ
โทษนะ ยืนไม่เมื่อยเลย ปกติเมื่อย
ใช่พอไปที่อื่นโอ้ยเรากระดูกกระเดี่ยว
มา
โอ
ไม่ค่อยดีพอดูไรอันยืนได้
โอเค เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราขอบคุณสำหรับน้องแฟนคลับทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตให้น้องไรอันพัก
ครับ
ปล่อยน้องไรอันก่อน
ปล่อยปล่อยน้องไปเถอะ
ปล่อยน้อง
<laughs> ทุกคนปล่อยน้องไปเถอะ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องไรอันด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับพบกันใหม่ครับขอบคุณข้าง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สุดหล่อของเรา
บนด้วยนะครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ
อ่ะอ่ะ
โอเค
ยังยังไม่ยอมยังไม่ยอม
อ่ะ ตอนนี้นะครับเอ่อทีมงานบอกว่าเข้าที่แล้วครับ
เดี๋ยวให้ให้
พร้อม เตรียมตัวเตรียมตัวไป
ขอบคุณครับแม่ครับ
ระวังไป
โอเคขอบคุณนะครับ
ไลอันคะ ไลอันรอบที่แล้วไลอันน่ะสวมแหวนมั่นให้พี่อ่ะ
เหรอ
เรามีสัญญาใจกันอยู่นะ
น้องคนนี้
อีกสักวงไหม
อุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ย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 ขอบคุณค่ะอุ๊ยอุ๊ย
ให้พี่ด้วย
อุ้ย
อย่าเดี๋ยวน้อยใจไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวมแหวนมั่น
โอ้
ครับผม
ให้พี่
ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับพี่ขอบคุณครับผมครับครับ
ขอบคุณนะครับโชคดีเฮงๆนะครับ
อ่ะปรบมือดังๆไรอั
น้องไรอันครับ
น
ขอบคุณน้องไรอันนะครับ และขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับทุกท่าน